ครับสำหรับจุดนี้นะฮะ ผมอยู่ที่จุดชมวิวพระยืนนะครับ ครับบริเวณจุดนี้นะฮะก็จะเป็น หาดคุ้มวิมานนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ครับสำหรับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุดสูงสุดนะฮะ สามารถมองเห็นวิวทะเลนะครับ ครับที่เรียกว่าจุด ชมวิวพระพระยืนนะครับ ก็ นี่นะฮะ ก็จะมีพระ พระยืนองค์ใหญ่ๆตรงนี้นะฮะก็ตรงนี้อยู่บนยอดเขานะครับ จุดสูงสุดนะครับ จุดชมวิวชายหาดคุ้มวิมาน จังหวัดจันทบุรีนะครับ ครับก็ขึ้นมาก็จะมี ทางขึ้นตรงที่มีรถวิ่งเข้ามาตรงนั้นนะครับ ก็สามารถจอดได้ แต่นี้ก็จะเป็นเส้นทางจักรยานขึ้นมานะครับ สำหรับคนที่ ชอบการปั่นจักรยานนะครับ ก็สามารถขึ้นมาทางนี้นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดนะครับ ก็สามารถมองเห็น วิวชายทะเลของ อ่าวคุ้มวิมานนะครับ ครับด้านล่างตรงนั้นนะฮะก็จะเป็น ถนนทอดยาวไปนะฮะก็ สามารถวิ่งไปได้จนถึง จุดชมวิว เนินนางพญานะครับ ครับนี่นะครับ ครับสำหรับคนที่ ที่เข้ามานะฮะเส้นทางก็หาไม่ยากนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ รู้สึกว่าแดดค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็ หาดก็ สวยทีเดียวนะครับ น้ำทะเลนะฮะใสนะครับ ครับก็โอเคนะครับ แค่นี้นะฮะเดี๋ยว ผมจะพาไปชมจุดอื่นต่อนะครับ ครับโอเคครับ